สวัสดีครับพี่น้อง สั่งไอ้ ลูกพลับนะครับ มาจากเชียงใหม่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าลูกมันสิใหญ่ส่ำส่ำเขาไอ้ไลฟ์สดบ่ นะครับ สั่งอยู่ทางบ้านดำ <coughs> ร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งมา คือเห็นมันถูกดีนะ มันสิ แซ่บบ่ โอ้ได้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ลูกลูกพลับพี่น้อง เบิดกล่องนี่นะครับ เดี๋ยวมานับมึง นับมึงว่ามีมีจักหน่วย เขาเจ้า ส่งมาสั่งเมื่อก่อนนะครับ มาฮอดมาฮอด เดี๋ยวเราเรามานับกันนะครับ พี่น้องมีจักหน่วย มีสองหน่วยเนาะ สองสี่ ห้าหกห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สองสิบสาม สี่สิบห้า ครับสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับ ได้ เศร้าหาหน่วยนะครับ พี่น้อง ได้ยี่สิบห้าหน่วย เดี๋ยวผมสิมาหั่น สู่พี่น้องกินว่ามันแซ่บบ่ ร้อยหกสิบเก้าบาท ร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวมาปาดดูข้างในพี่น้อง นี่ เนื้อลูกพลับนะครับ พี่น้อง เม็ดน้อยๆนี่ ผมเห็นเขาเจ้าไลฟ์สด ไลฟ์สดเนาะเพิ่นกินเลยไหม เพิ่นบ่ได้ปอกเปลือกไหม นี่แม่นบ่ อืมแซ่บอยู่พี่น้อง หวานดีโดยบ่ต้องปอกเปลือกเลย อืมแซ่บ ถือว่าโอเคพี่น้อง ได้หลายอยู่ ยี่สิบห้าหน่วย ร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ อร่อย อันนี้ผมสั่งไอ้ สั่งไซส์น้อย ไซส์ใหญ่บ่ทันเขาเบิดก่อน ลูกพลับลูกพลับ มาจาก อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง สองมื้อสั่งส่งมาฮอดเลย สมุทรปราการ เนื้อแน่นอร่อยสำหรับคนมักกินเนาะ แซ่บๆคันบ้านเฮาก็คือคล้ายๆกับ หมากจันแต่ว่าหมากจันมันสิฝาดแต่ว่านี่มันมันมันกรอบมันโอเคครับ นี่แหละพี่น้อง ลูกพลับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทได้ยี่สิบห้าลูกพี่น้องว่าคุ้มบ่ ได้หลายบ่พี่น้อง พี่น้องว่าคันว่าได้หลายก็เม่นอยู่ในคอมเมนต์เด้ จังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมเนาะ ขอบคุณนะครับกำลังใจ นี่งามๆบ๊ายบายครับพี่น้อง